วันนี้เข้าสู่วันที่ สิบแปด ของสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาส ถึงแม้ว่าจะได้เห็นการปล่อยตัวประกันเพิ่มอีก สอง คน แต่สถานการณ์ยังคงรุนแรงต่อเนื่องนะคะ การส่งความช่วยเหลือเข้าไปในพื้นที่ฉนวนกาซานั้นยังทำได้ยากลำบากค่ะ ตัวประกันหญิงชาวอิสราเอลสองคนที่กลุ่มฮามาสปล่อยตัวในช่วงค่ำวันจันทร์ที่ผ่านมาได้เดินทางถึงกรุงเทลอาวีฟเมืองหลวงของอิสราเอลเมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้นะคะ นับเป็นตัวประกันคนที่สี่ที่ได้รับการปล่อยตัว กลุ่มฮามาสได้ให้เหตุผลในการปล่อยตัวว่าเป็นไปเพื่อมนุษยธรรม และตัวประกันทั้งสองนั้นเป็นผู้สูงอายุค่ะ สำนักนายกรัฐมนตรีอิสราเอลได้ยืนยันการปล่อยตัวนูริตคู
صحيح، يبدو يبدو وهو ما قالته الأخبار
لكن
เปอร์อายุเจ็ดสิบ
بالمناسبة.
لكن
เก้า ปี และโยเช
هناك
เวตลิฟซิส
قدر كبير من الحيوية طبعا
อายุ แปดสิบห้า ปีนะคะ
لاحظت.
فقط نشير إلى
ถูกจับตัวไปพร้อมกับสามีจากเมือง
الصورة حصرية.
ها هي
คิบบุชนีออสใกล้กับชายแดนกาซาแต่ว่าสามีของทั้งคู่นั้นยังไม่ได้รับการปล่อยตัวค่ะ
الآن تصل إحداهما تضع قدمها على الأراضي المصرية
มีการประเมินว่า ตัวประกันที่ถูกจับกุมนั้นมีทั้งหมดประมาณ สองร้อยคนนะคะ
وتهبط من عربة
มีทั้งชาวอิสราเอลผู้ถือสองสัญชาติรวมไปถึงแรงงานไทย
من العربة المخصصة.
หนึ่งในผู้ที่ถูกเชื่อว่าถูกจับเป็นตัวประกันก็คือโอฮาร์ดมุนเดอร์นะคะ เด็กชายชาวอิสราเอลที่อายุครบ เก้า ปีเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ทางครอบครัวบอกว่าไม่มีใครมีข้อมูลค่ะว่าเขาอยู่กับใครได้รับการดูแลอย่างไร แต่ก็ได้ร่วมฉลองวันเกิดให้กับเด็ก
So there won't be any reaction, Mark, until they're safely back in Israeli territory, and I have not heard that they are yet.
ชายคนนี้นะคะ ที่ปรึกษานายก รัฐมนตรีอิสราเอล ระบุว่าการ ปล่อยตัวประกันล่าสุดนั้นมี
So until that happens, and it could happen
อียิปต์เป็นตัวกลางเจรจา
during this interview, but at the moment I'm not at liberty.
แล้วก็ระบุถึงท่าทีการปล่อยตัว ประกันที่แสดงให้เห็นว่าทางกลุ่มฮามาส
Hamas is, is not releasing these people because suddenly they became humanitarian.
อยู่ภายใต้แรงกดดันสูง
Yes, I think
และอิสราเอลนั้นจะ
when your broadcast talked about this was a humanitarian gesture.
เดินหน้ากดดันต่อไปจนกว่า จะปล่อยตัวประกันทั้งหมด
These people aren't humanitarian.
إذا كان نتنياهو حريص على هؤلاء،
อดีต ผู้นำกลุ่มฮามาส คอลิดเมชาลได้ให้สัมภาษณ์กับทาง
إذا كان الأمريكان والأوروبيون حريصين،
Sky News ค่ะว่ากองกำลังฮามาส
فليجبروا إسرائيل أن توقف عدوانها،
พร้อมปล่อยตัวประกันหากอิสราเอลจะ ยุติการใช้ความรุนแรงในฉนวนกาซา
قتلها، هذه الإبادة الجماعية، هذه الجرائم الوحشية، جرائم الحرب اللي ترتكب في.
ค่ะ ขณะที่ทางอิสราเอลก็ยังปฏิบัติการโจมตีฉนวนกาซาต่อเนื่องนะคะ กลุ่มฮามาสรายงานว่ามีชาวปาเลสไตน์ หนึ่งร้อยสี่สิบ คนเสียชีวิตจากการโจมตีทางอากาศบริเวณค่ายผู้ลี้ภัยอัลชาตี ทางตอนเหนือของกาซา รวมทั้งในเมืองราฟา และข่านยูนิสทางตอนใต้ค่ะ แม่ของทารกฝาแฝดวาตินและอาเมดวัยสองเดือนก็เสียชีวิตจากการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลไปยังเมืองข่านยูนิสเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาด้วยนะคะ สำนักข่าวอัลจาซีราระบุว่าจำนวนผู้เสียชีวิตตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคมยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ชาวปาเลสไตน์มากกว่า ห้าพัน คน และชาวอิสราเอลมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คนเสียชีวิต ทางการอิสราเอลมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่ระบุว่ามาจากกล้องติดตัวของกองกำลังฮามาสแสดงให้เห็นปฏิบัติการเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมายิงผู้โดยสาร รถยนต์สองคนเสีย
تعميمات في بخصوص المدنيين كانت اللي هو
ชีวิต
يعني قتل الرجال،
ชินเบตซึ่งเป็นหน่วยข่าวกรองดูแลความปลอดภัย ภายในอิสราเอลนะคะมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่อ้างว่าเป็นการสอบปากคำนักรบฮามาสระบุว่าได้รับคำสั่งให้สังหารผู้ชายจับตัวผู้หญิงและเด็กเป็นตัวประกันก็จะได้รับค่าตอบแทนเป็นเงินและ
الأسر أسر اللي هو النساء والمسنين والأطفال.
قديش المكافأة قالوا لكم؟
บ้าน ทางสำนักข่าวรอยเตอร์นั้นระบุว่ายังไม่มีการยืนยันว่าคลิปวิดีโอ ดังกล่าว
اللي بيجيب كل أسير باخذ شقة ومنزل؟
และก็เป็นการให้ปากคำท่ามกลาง แรงกดดันหรือไม่ค่ะ
مين قال لكم إياها هاي؟
เอมมานูเอล บาครง ประธานาธิบดีฝรั่งเศสได้เดินทางถึงกรุงเทลอาวิฟวันนี้นะคะไปพบกับไอแซค เฮอร์ซอก ประธานาธิบดีอิสราเอลและเบนจามิน เนทันยาฮู นายกรัฐมนตรีอิสราเอลย้ำว่าฝรั่งเศสนั้นยืนเคียงข้างอิสราเอลในการ ต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายนะคะ
And I want to make clear, we are not
พร้อมกับพบครอบครัวและญาติของผู้เสียชีวิตและผู้ที่ถูกลักพาตัวไปทั้งชาวอิสราเอลและฝรั่งเศส
looking for.
ส่วนทางประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐก็กำลังเผชิญกับแรงกดดันอย่างมากนะคะแม้จะย้ำว่าจะไม่มีการหยุดยิงจนกว่าจะปล่อยตัวประกันทั้งหมดแต่ก็เริ่มส่งสัญญาณไปถึงอิสราเอลให้ชะลอการโจมตีเพื่อเข้าช่วยเหลือตัวประกันค่ะ ผู้นำกาตาร์เชคฮามัดบินคอลิฟะ อัลธานีก็แถลงใน
مع أننا اعتدنا على التركيز في لقائي السنوي معكم على القضايا الداخلية،
สภาที่ปรึกษา กาตาร์นะคะว่าประชาคมนานาชาติต้องไม่อนุญาต ให้สิทธิ์อิสราเอลในการ
اسمحوا لي هذه المرة
สังหารชาวปาเลสไตน์โดยไร้ข้อจำกัดในการทำสงครามกับกลุ่มฮา
أن أبدأ بالأوضاع في فلسطين، فأشقاءنا الفلسطينيون يعيشون ظروفا عصيبة.
มาส หน่วยงานให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในกาซาระบุถึงสถานการณ์ในกาซาว่ากำลังกลายเป็นหายนะทางมนุษยธรรมค่ะ